อย่างหนึ่งที่ผมเห็นแล้วทุกครั้ง จะทำให้ผมยิ้มได้คือเวลาผมขับรถผ่านไปไหนเนี่ยมองพยายามผมจะสังเกตบ้านเรือนต่างๆ ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นยันกงล้อของอาจารย์ติดเอาไว้อยู่ตรงเหนือประตูใหญ่ทางเข้า หลายบ้านมากก็เห็นแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็ดีใจอย่างแรกที่เห็นแล้วรู้สึกอย่างแรกเลยก็คือมีคนติดตามอาจารย์กันมากขึ้นอย่างที่สองที่ได้มาก็คือว่าถ้าเขาแข็งแกร่งในเรื่องของฮวงจุ้ยเขาก็จะมีแรงช่วยเหลือคนอื่นต่อไปถ้ายึดถือตามหลักที่เรียนกับอาจารย์ โอเคแขวนเหรียญจีนผูกด้วยด้ายแดง3เหรียญเอาไว้ที่ประตูแต่ย้ำนะครับว่าการจะได้มาซึ่งเหรียญจีนนั้นก็ต้องให้แน่ใจก่อนว่าเป็นเหรียญที่ผ่านการล้างพลังแล้วก็ประจุพลังอย่างถูกต้องการไปซื้อเหรียญหรือว่าไปหาเหรียญเอาหลายคนบอกว่าโอ๊ยบอกเหรียญจีนไปเยาวราชเลยหลายคนไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วนะฮะผมเคยสัมภาษณ์อาลงผมถามอาลงว่าทำไมไม่เอาของที่เยาวราชอาลงตอบบอกว่าคุณเมย์ก็ไปเอาเองแล้วกัน <laughs> นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับนี่ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อาจารย์สอนแล้วก็ทำได้เลยทันทีนะครับแต่ต้องแน่ใจก่อนว่าของที่เราเอามาใช้ทุกอย่าง เราต้องแน่ใจว่าเป็นของที่มีความเป็นมงคลอาหารที่เราเลือกทานเข้าไปเรายังเลือกอาหารที่ดีทำไมของที่เป็นทำฮวงจุ้ยแล้วมันจะเกิดผลกับชีวิตเรากับครอบครัวเราเราจะไม่เลือกของดีๆนะครับ